สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ พบกับ MRDD นะคะ เอ็มพามาชมรถอีกคันนะคะ เข้ารัวๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo ค่ะ เป็น 4 ประตู Prerunner นะคะ ยกสูง Prerunner 4 ประตูแบบนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ กระจังหน้าแบบนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟแบบนี้เลยชัดๆเลย คันนี้เป็นตัว E ค่ะ รถยนต์ปี 2018 ค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ บริษัทอัคนีแคปิตอลเราค่ะ ปล่อยให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชนนะคะ พอครบสัญญาก็จะเข้าโกดังเราเลยค่ะ นี่ให้ดูสภาพสดๆงานแท้ๆเลยนะคะ อย่างคันนี้ป้ายภาษีต่อแล้วนะคะ หมด 67 ค่ะ กระจกแท้ของ Toyota นะคะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าค่ะ เกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 ให้ดูงานดิบๆ งานแท้กันเลยนะคะ แต่ก่อนส่งมอบนะคะ เอ็มจะล้างทำความสะอาดนะคะ ขัดเบาะซักเบาะให้เรียบร้อยค่ะ มาดูที่นี่ได้เห็นงานจริงแน่นอนค่ะ ว่ารถมีรอยตรงไหนอะไรแบบไหนค่ะ งานแท้ๆงานจริงแบบนี้เลย คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะคะ ตอนถอยนะคะ จะมีเสียงติ๊ดๆๆค่ะ มั่นใจค่ะ เป็นตัว E แบบนี้นะคะ มาดูฝาท้ายกันหน่อย ไปค่ะ เลขไมล์กันเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 80,965 ค่ะ 80,965 กิโลเมตรค่ะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ เอ็มบอกเสมอนะคะว่ารถมีการเข้าศูนย์สามารถเช็คประวัติได้เลย มีประวัติเข้าศูนย์ให้ดูนะคะ รุ่นนี้มากุญแจแบบเสียบอย่างนี้เลยค่ะ 2 ดอกนะคะ มาค่ะ ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ กับรถ Toyota Hilux Revo 4 ประตูยกสูง Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล รถยนต์ปี 2018 นะคะ จัดให้วันนี้นะคะ พิเศษ 569,000 บาทค่ะ 569,000 บาทนะคะ ไม่มีที่ไหนถูกเท่าที่นี่อีกแล้วนะคะ รถดีคุณภาพดีจริงๆนะคะ ได้ดูทุกคันงานสดแบบนี้เลย รถของเราค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ทางไปวัดหลวงพ่อโตค่ะ มาไม่ถูกนะคะ โทรสอบถามเอ็มได้เลยค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มส่งข้อมูลรูปให้เพิ่มเติม นี่มาแบบลุยดินลุยฝนกันแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ให้ดูกันงานสดแบบนี้เลย สติกเกอร์นะคะ เอ็มเอาออกให้นะคะ ล้างทำความสะอาดซักเบาะอะไรให้เรียบร้อยค่ะ ซื้อสดราคานี้รวมแวตให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อผ่อนได้ค่ะเรามีธนาคารรองรับนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับค่ะ มีเลือกผ่อนตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 2.99% สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ประวัติดีให้ไปเลย 2.99 ค่ะ เข้ามาคุยเงื่อนไขกันก่อนนะคะ ไม่มีเครดิตก็เข้ามาคุยกับเราได้ค่ะ ไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรเลย ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริง เลขไมล์น้อยนะคะ รถยนต์ราคาพิเศษแบบนี้ย้ำอีกครั้งค่ะ 569,000 บาทค่ะ สำหรับวันนี้ MRDD ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ